โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นทั้งการ์ดตัวละครและจี้เหมือนจะ ต่อไปนี้น่าจะเป็นเหมือนสองเว้นมั้งนะครับ มาสองเว้นติดเลย ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ไม่ค่อยลุ้นเลยอ่ะ <laughs> เออผมว่ามาสองเว้นมันมันไม่ค่อยได้ลุ้นอะเท่าไหร่นะครับผมเออ แต่ว่าจี้ก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ จี้จะสุ่มได้วันที่ยี่สิบสองมั้งที่ผมดูๆนะครับ วันนี้ก็มีการ์ดนะครับโหดเลยนะครับ มาเล่นหลังนะครับ ก็คือน้อง เอลรินนั่นเองนะครับผมความโหดนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอ่านะครับ เป็นสายอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ ของเกมเศรษฐีตอนนี้นะครับ ก็ต้นๆก็จะเป็นตัวอะไรอ่ะ อ่ายอมลาเอลลินอ่าผีเสื้อสมุทรตัวอะไรอีกอะสามตัวนี้มั้งที่บ่อยๆที่คนเจอกันนะครับสามตัวเนี้ย นะครับผมอืม ก็มีคอร์สใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าวันนี้มันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมสำหรับจี้นะครับผมอ่าจี้เนี่ยคือเราสุ่มได้วันที่ยี่สิบสองนะครับ จะเป็น dark นะครับนี่ ใครกำลังเล็งจี้ไหนไว้บ้างนะครับอู้มี dark บอดเชยมี dark คูก็รอยอุ้ยโดนในประเทศว่ะก็ลอยฟ้าที่ถูกในประเทศอืมมา dark หมวกบิสกิต dark ด้วย นะครับ แล้วก็มีพวกจี้ dark ทั่วไปนะครับอุ้ยนี่ก็อยากได้นะ อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะเอาดีไหมวะ ไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> แต่มันไม่มีการวีกว่ะ อืม โอ้ dark หมวกไทเทเนียมระเบิด อุ้ยน่า น่า น่าจัดว่ะ จะอาจจะหาไว้วะ จริงๆก็อยากได้นะ แต่จริงๆผมไม่มีไอ้นี่ไง แต่ว่า อาจจะหาไว้เล่นกับสายวิกเหรอ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจวันอีเวนต์เข้าแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเอา ไอ้ ไอ้นี่เกาะลอยฟ้าที่ถูกในประเทศเนี่ยสองจี้นี้นะ ถ้าที่ผมดูดูไว้นะ ถ้าผมจะเอาจริงอะนะครับ แต่หลายๆคนนะครับ อยากจัดที่ไหนก็จัดได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูความคุ้มกันตอนอีเวนต์เข้าแล้วกันนะครับ อันนี้เราพูดถึงตัวละครกันก่อนนะครับสำหรับเอลรินวันนี้นะครับผมก็ไม่ต้องถามถึงความโหดว่าควรจะหาไม่หานะครับ มันก็ควรที่จะหาอยู่แล้ว แต่ว่าเพชรเรานั้นจะมีไหม ผมว่าอย่างต่ำนะ สองหมื่น up <laughs> เกณฑ์ประมาณเลยนะ สองสามหมื่น สี่หมื่นประมาณนี้นะครับ เออ เอาเป็นว่าถ้าคุณดวงดีจริงๆคุณก็จะปิดต่ำกว่าแบบ หมื่นหนึ่งประมาณนี้ ถ้าดวงดีๆนะ หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดวงดีนะ ทุกวันเนี้ย การ์ด การ์ดประจำเดือนเงี้ย ยากนะผม ผมดูแล้วเนี่ย หา เอส ห้าอัน หาไอ้นี่ห้าอันนะครับผม ยากนะ เออ ต้องสุ่มให้ได้ เอส เลยนะเว้ย ไอเนี้ย นะครับ อีแมงกะพรุนเนี่ยนะครับ พ่อแมงกะพรุนเนี่ยนะครับ แล้วคือแม่งหาคอสสองแม่งใช้แปดอันนี่ซ่า ซื้อเอาเถอะ <laughs> หมดเยอะกว่าการ์ดซะอีก มีสี่หมื่นนี่คือจะปิดคอร์สไหมเนี่ยคอร์สสองเนี่ย อ่ะ นะครับสำหรับคอร์สสองผมดูมาแล้วนะ ความสามารถนะครับผม อืม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมว่าคอร์สหนึ่งดีกว่านะครับ เหมาะกว่านะครับ เออ นะครับสำหรับเอลรินนะครับ ก็เป็นการที่แบบเน้น combo เดียวจบความโหดเนี่ยนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดนะ เพราะรีวิวหลายๆคนก็คงดูกันไปแล้วแหละ นะครับใครจะจัดก็จัดครับ รับรองไม่ผิดหวังหรือ จะรอตัวประจำเดือนไหม รอประจำเดือนตัวหน้าอีกไหม หรือยังไงอดใจรอไปก่อนหรือยังไงนะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยผมไม่ชอบพี่ผมรอตัวหน้าอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่าการ์ดอะไรจะเข้านะ ไม่ต้องมาถามผมนะ <laughs> ผมไม่ได้ดูเรื่องเรื่องการ์ดเข้าของเกาหลีเรียงลำดับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเดทพวกอะไรพวกเงี้ยนะครับมั้ง เห็นที่เขาคุยกันแล้วผมก็พอจำได้ประมาณนั้นนะ นะครับอ่ะ skill นะครับเดี๋ยวเรามาดู costume มันก่อนนะครับตัวละครน้องคงไม่ต้องพูดถึงเพราะรีวิวไปเยอะแล้วนะครับตั้งแต่อีเวนต์มันเข้านะครับผม อ่ะสำหรับคอร์สนะครับก็คือเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงระเบิดตามใจชอบในพื้นที่ตรงข้ามแบบสุ่มอันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีจะเท่าไหร่ผมว่าโล่ซูเปอร์ค่อนข้างดีแล้วนะครับไว้สู้กับ ผีเสื้อนะครับป้องกันการขังคุกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราสร้าง land เกินสองครั้งอ่ะถ้าไม่มีคอร์สหนึ่งอ่ะ มันจะเล่นยากมากถ้าไปเจอผีเสื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันป้องกันการขังคุกอะไรอะไรได้อย่างนั้นได้นะครับผมผมว่าคอร์สหนึ่งค่อนข้างจะดีกว่าถ้าจะหมวกระเบิดถ้าจะเอาความสับไอ้ระเบิดเนี่ยผมเนี่ยรอจี้เนี่ยเนี่ยรออีจี้จี้เนี่ยจี้หมวก <laughs> เนี่ยถ้าอยากได้ความสามารถระเบิดอ่ะไปทำหมวกนี้เลยเนี่ยเนี่ยหมวก dark เนี่ยนะครับหมวกนะครับผมเนี่ยหมวก dark เนี่ยหมวกระเบิดอะไรเนี่ยอยากได้ความสามารถนั้นเนี่ยไม่ต้องไอ้นี่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนคอร์สเลยคอร์สหนึ่งดีอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนหมวกเลยใช้หมวกนี้ถ้าอยากได้ความสามารถนั้นก็คือเราชอบความสามารถไหนอ่ะคือถ้าหาหมวกไว้เยอะๆเราก็สามารถเปลี่ยนได้อ่ะ หมวกก็มีอ่ะหุ่นไลกาใช่ป่ะหุ่นไลกาเสกโอ้เยอะแยะนะครับโอ้แล้วแต่ความสามารถเราอยากได้ความสามารถไหนทุกวันนี้มีเยอะอยู่ที่เราเลือก ใช้จี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าคอร์สเตรียมสองผมไม่แนะนำนะเพราะว่าจะสู้ถ้าคุณเปลี่ยนคอร์สหนึ่งออกคุณจะสู้ผีเสื้อลำบากมากนะครับแล้วมันก็ดีในหลายอย่างนะโล่ซูเปอร์เพราะว่าตอนนี้ไอจี้โล่ซูเปอร์มันยังไม่มีเลยนะครับถ้ามีจี้โล่ซูเปอร์มาเออมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเออคอร์สไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้มันจำเป็นนะครับแนะนำว่าถ้าจะเอาคอร์สสองคุณ หยุดเลยนะครับหยุดเลยนะครับเอาคอร์สหนึ่งดีแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมอ่ะ ก็คือมีหลายภารกิจนะก็คือมีเล่นรอบด้วยนะครับเล่นอุ้ยปิดเพจจี้แล้วก็มีเล่นเล่นรอบด้วยนะเล่นรอบวันหนึ่งอ่ะได้ร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยไงเล่นห้ารอบได้ห้าสิบครับเล่นสิบห้ารอบได้หนึ่งร้อยเพชรครับวันหนึ่งก็รับไปร้อยห้าสิบครับผมอ่าสิบแปดถึงยี่สิบห้ารับไปเลยครับพันสองนะครับผมอ่า แค่เล่นเกมก็ได้เพชรนะครับอยากมีเพชรเยอะนี่เน้นทำภารกิจให้มันครบเนี่ยแต่ทุกวันนี้ผมทำไม่ครบหรอก นะครับอีพีห้าร้อยเพชรห้าสิบเกมผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น <laughs> เล่นไม่ครบเลยนะครับจริง ที่เชื่องานเยอะขนาดคลิปอีเวนท์ที่แล้วก็ยังไม่ได้ลงเลยแบบไม่มีเวลาว่างอัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูร้านค้าสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม คอร์สสองเนี่ยเท่าไหร่ อ่ะแล้วกรอบ limited ครับโอ้ ของอีแมงกะพรุนนี่หว่า นะครับแสงตำนานนะครับ อืม อันนี้ก็มี เจ็ดร้อยนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ สำหรับครอสนะครับผม ถ้าอยากได้ครบๆเลยก็เท่าไหร่อ่ะ ไอเชี่ยพันกว่าบาท โอ้โห ก็เอาเรื่องราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ แต่เขาได้อัญมณีเยอะอยู่ รูนการป้องกันความเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ใส่รูนกันย้ายดีแล้ว รูนกันเคลื่อนย้ายอะดีแล้วนะครับ อืม แนะนำนะครับว่าให้ให้เอาคอร์สหนึ่งนะ ไม่แนะนำให้เอาคอร์สสองนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ตำนานเอลลินสิบรอบ เอส บวก อ๋อ ซื้อมาก็ใครเออ ใครแบบอยากลองเล่นก็ <laughs> ศูนย์จุดสาม บาท ศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะ ไอราคาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบบาทเหรอ หรือสิบห้าบาท ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ศูนย์จุดสามสาม เหรียญอ่ะนะครับ เออ ใครอยาก ใครไม่มีการ์ดแล้วอยากลองเล่นสักสิบเกมเนี่ยซื้อไปได้นะ <laughs> เออ ซื้อไปได้นะ ว้าว แพ็กการ์ดตัวละครตำนานว่ะ นี่น่าจะเป็นสุ่มป่ะ ทุกคน ผมว่า อุ้ยได้สองแพ็คเว้ย อ๋อ อันนี้เป็นแบบไม่ค่อยดี อันนี้แบบหนึ่งครับ โบนัสพรีเมียม แพ็คตำนานตัวละครเหรอ สุ่มปะ น่าจะสุ่มว่ะ แต่ได้สองแพ็คเลยนะเว้ย แพ็คนี้เป็นการ์ดตำนานห้าตัวมั้ง อันนี้แพ็ค อันนี้ อันนึงเป็นแพ็คตำนาน top ห้าเว้ย อันนึงเป็นแพ็คพรีเมียม โอ้ตำนาน top ห้า โอ้ ก็โหดอยู่นะ อุ้ย ก็ได้ตัวโหดอยู่นะ อุ้ย top ทั้งนั้นเลย แต่ว่าราคา อู้ ราคาแรงอยู่เด้อ <laughs> ราคาเท่าไหร่อ่ะเฮ้ย ราคาก็แรงอยู่นะครับพี่ โอ้ ก็พัน พัน พันกว่าเนาะ ประมาณพัน พันหนึ่งร้อยป่ะ พันหนึ่งร้อย พันสองร้อยป่ะ ประมาณนั้นน่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ ประมาณพันหนึ่งร้อย พันสองร้อยอ่ะ แต่ว่าถ้าเอาไปสุ่มการ์ดผมว่าก็ ถ้าตีเป็นเพชรมันก็โอเคนะ แต่มันสุ่มนะ น่าจะสุ่ม อัตราสุ่มอ่ะ ดูในนี้ก็ได้มั้ง ดุม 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 นี่ไง แอบ น้อยสุดครับ เอลลินครับ เปอร์เซ็นต์น้อยสุดเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ เกต้านะครับ เยอะสุดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลง รองลงมาครับ เทพีไนกี้ครับ อ่า รองลงมาอีกเป็นผีเสื้อสมุทรครับ รองลงมาอีกเป็นแบมบีน่าครับผม เปอร์เซ็นต์น้อยสุดครับ เอลลินครับ ใครอยากลองสุ่มนะครับ อยากลองจัด เออ ลูกบาศก์อะไรเนี่ย แบบเลือกสองอะไรเงี้ยเนี่ย เลือกหนึ่งพันเพชร สองพันหิน โอ้ ตายแล้ว อ๋อ เลือกสองไอเทม อืม อืม โอ้ อะไรเนี่ย ตัดการ์ดหกห้า โอ้ โอเคอยู่นะ ตัดการ์ดเริ่มหกห้า บางทีแม่งเริ่มหกสิบ อันนี้เป็นแพ็กการ์ดพรีเมียมอ่ะ ดูเอาดิ อะไรเยอะสุดอ่ะ ไอ้ไว้นาเดียเยอะสุดอ่ะ นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับโซฟีนักจัดดอกไม้อะไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะ อู้ นะครับ ราคาก็แอบแรงเอาเรื่องนะครับ หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อืม ก็นั่นแหละ ถ้าจะจัดนะครับ ก็มีเพจสักสองสามหมื่นแล้วกันผมว่ามันมันไม่น่าจะแตกต่างจากอีเวนต์ตอน ตอนที่มันมาหรอกนะครับ ตอนที่มันอัพ patch มาแรกๆหรอกผมว่าน่าจะปิดพอๆกันอะผมก็ปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้นะสองสามหมื่นนะมั้งประมาณนั้นอะ ทุกวันนี้ตีไว้เลยถ้าจะทำทำการ์ดพวกนี้ถ้าแบบแม่งแบบ จี เอ็ม มันไม่ล็อกให้แบบว่าปิดง่ายจริงๆอะนะอยู่ที่ประมาณเนี้ยสองสามสี่ หมื่นหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างน้อย <laughs> หมื่นหนึ่งค่อนข้างน้อยนะครับอย่าบอกว่ามีเพชรแสนนี่ มันมีเพชรเยอะนะผมว่ามีเพชรแสนเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะถ้าคุณใช้แบบไม่อะไรอย่างเงี้ยอีเวนต์จี้ก็จี้จี้หนึ่งก็โอ้ยบางจี้แป้งทำเป็นหมื่นเลยนะตัวละครก็สามสี่หมื่นใช้แป๊บเดียวแสนหนึ่งอะหมดอะจริงทุกคนต้องแบบพักอีเวนต์บ่อยด้วยนะทำแค่จี้ที่มันจำเป็นก็ได้ถ้าใครมีเพชรน้อยๆนะครับเออสำหรับผมก็เดี๋ยวผมก็ลังเลผมก็อยากได้หมวกด้วยเนี่ยหรือว่าจะทำทั้งสองจี้ก็ไม่รู้เนาะผมก็คิดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับจี้ที่ผมสนใจนะ เออนะครับโอเคสำหรับเอลลินนะครับก็อยากจัดก็สุ่มได้ความโหดไม่ต้องพูดถึงโหดอยู่แล้วนะครับ top เท่าไหร่อ่ะผมว่ามันควรต้องเป็น top หนึ่ง top สองด้วยซ้ำ นี่ไง top สองเนี่ยใช่แบมบิน่า top หนึ่งมันบิ๊กโหดไง <laughs> ถ้าไม่มีพกกันบิ๊กไปมึงเตรียมตัวตายอ่ะถ้าเจอมันนะ <laughs> ถ้าได้ทอยก่อนแล้วไม่มีกันวงกันบิ๊กอะนะโอ้แพ้มีกันย้ายเฉยๆก็บางทีเอาไม่อยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วกันนะครับก็เพราะว่ามันก็มีมาตัวเดียวเนาะก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะความโหดมันก็อยู่แล้วอ่ะการันตีอยู่แล้วความโหดของมันอะเอลลินอ่ะนะครับผมเออก็เดี๋ยวรอเวนจี้แล้วกันว่าเราจะจัดจี้ไหนกันบ้างนะครับหรือจะจัดสองจี้หรือจะเอาแค่จี้เดียวหรือว่ามีจี้ไหนที่เราอยากได้เพิ่มไหมก็เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบสองแล้วกันนะครับเจอกันเวนจี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าใครสนใจยังอยากกรอกโค้ดนะก็ยังรับเรื่อยๆนะครับผมอ่าลดราคานะครับผมอ่าลดราคานะครับก็คือเจ็ดสิบโค้ดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็เออบางทีเผื่อว่าบางคนอาจจะสนใจว่ายังรับอยู่ไหมรับอยู่นะครับเออผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับก็รับอยู่นะครับสำหรับกรอกโค้ดก็ลดราคาลงมานะครับผมก็คือเจ็ดสิบโค้ดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ยังทักมาได้จนหมดอีเวนต์วันที่สามสิบอ่ะ นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับผมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย